ฮัลโหล กายไปไหนวะ
อยู่พี่
ไม่
ผมขอตามไปด้วยแล้วกัน
โดนแล้วนะ เอาตามผมเหรอเดี๋ยวผมลงสามให้
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันโดดเลย
ผมลงสามให้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งบักอีก
<laughs> ผมลงที่เก้าสามนะพี่โอ
อืม เออลงจิ๊กซอว์สามไปเลยเฮ้ยมาลงกับเราเดี๋ยวเล่นแม่งเลย ไอ้เหี้ยบักคลิปหายเลยว่ะ
บักจริง
ก็มึงกากเกินแล้วเนี่ยโค้ชเอกไอ้เหี้ย เนี่ยไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ผม
พี่
แล้วกูไปไหนเนี่ย
เอ้า
เดี๋ยวรู้เลยเป็นแบบผมอะ
โอ้โห พี่โอ พี่โอตึกแดงมีปะผมมาลงตรงนี้เฉยเลย
เออ
เอ้าเออผมเห็นพี่อ่านค้างผมเก็บของไม่ได้เอ้า
เอาเฮ้ยแล้วกูมาโผล่นี่เอ้าเก็ตไป
เอ้า เอ้าผมเก็บของไม่ได้เอ้า
เอ้าโอ้โห
<laughs> It's a very good <laughs>
รัวจัดอะบอกเลย
fuck man
โอ้ยแล้วผมไม่รู้เลยอ่ะว่าใครลงไหนบ้างอ่ะ
เอ้า ไอ้เหี้ยเออเอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูมาโผล่อะไรตรงนี้น่ะ โอ้ไอ้เหี้ยฟาร์มบ้านเนาะ
อย่างเฟี้ยวอะบอกผมบอกให้
อย่างเฟี้ยวก็เจียวเท่าไข่เลยไอ้เหี้ย
<laughs> เป็นบางทีรู้เรื่องเลย
เนี่ยลงทับทีนี้ผมตายแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ยตายตายตายเย็ดแม่
ไอ้เหี้ยแต่กี้ถ้าตึกแดง
อยู่ดาดฟ้าคืออยู่ดาดฟ้าด้วย
กูเน่าเหี้ยวไปแล้วอ่ะ
ตึกแดงมีคนมั้น่ะ
ไม่มีผมมาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผมเห็นว่ามันลงเดี๋ยว mark ให้พี่ช่วงเนี้ย
ตรงไหน อ๋อจิ๊กซอว์รถตรงนั้นเรียกจิ๊กซอว์รถนะ
โอเคครับ
ผมไม่อยากคิดสภาพคนลงทับตรงเราอ่ะ
อืมไอสัตว์ไม่กูก็มันแหละที่ตาย
อืม
มีคนตีเหลือพี่
พี่มีคูณแปดให้ไว้
เอ้า
อุ้ยโดเนียนะ
เอ้ามีสามตีเฉย
หึ
อ้าวดีมาเหรอ
ยิงกันเหรอตรงนู้นอะพี่ไม่ได้ยิน
ใช่
อ๋อ
เออากับอันนี้
ใช่พี่
ฟอรินตาใช่
ฟอริสตา
อ๋อไอ้ฟอลลิงอ้าวฟอลลิงมันกลับมาแล้วเหรอวะ
ฟอรินตาลงที่เรา มากลับมาแล้วพี่ ก็อีลอนเอ็กดีไง
อ้าวตบแอตแทกเหรอ
หึ
ไม่ไอ้ตะกี้เออายิง
ใช่ปะมันตบแอตแทกปะ เฮ้ยยิงแฟร์ว่ะ
AR กับฟอริน
เฮ้ยพี่ผมไปค้ำให้เอาปะ
พี่อยากซ้อมว่ะวันเนี้ยพี่ไม่ได้ซ้อมเลยว่ะน้อง
อ๋อ ได้ได้ได้พี่
วันนี้พี่ยังไม่ได้ซ้อม
อยากเอานะแต่ยังไม่ได้ซ้อมเลย <laughs> อยากเอานะแต่ยังไม่ได้ซ้อมเลย
แต่ถ้าเกิดเคมได้ก็ดูเอาละกันถ้าชัวร์ก็บอกได้ อันนี้พี่ไม่ขาดนะอันนี้ลองคิดก่อนลองคิดก่อน
เดี๋ยวผมชิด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 มา ได้ได้พี่ ผมมาค้ำมันให้
ผมไม่มีรถเลยนะเว้ย
เรามีรถป่ะโทนี่เออเชื่อลืมเซ็ตเลยรถอะ โทนี่ไปหารถเลยป่ะ
วิ่งหารถให้ เออ มีคูณสามกับคูณสี่เหลืออย่างละอันพี่
เก็บมาพี่มีคูณแปดให้
มันยัดกันอยู่พี่ตอนนี้
อืม
พี่มีคูณแปดใช่ปะ
อืม
ผมจะได้ถือ SLR
เฮ้ยมันเอารถออก
พี่เสร็จแล้วนะ
ผมกำลังจะวิ่งไปหารถ
อืม กำลังวิ่งหา
เหมือนมันจะระเบิดเอา airdrop ยังไงไม่รู้
อืม
ผมมี buggy อ่ะมากับผม
อ๋อไม่ได้ระเบิดเออ
เออไปเดไปเด มารับดิ ถ้าเคมไอ้ถ้าแจมได้ก็แจมนะแต่พี่ไม่อยากให้
แต่รอแล้ว
เอ้ยพี่ผมแจมได้ว่ะ
เออแจมไปดิ
จำเลยจำเลยพี่สปอร์ตอ่ะ
แป๊บนึงนะ
โทนี่มารับพี่หน่อย
พี่โอมากับผมดิพี่จะพาไปบ้านรถเออ
เออโอเคโอเค มีคนยิง
มันไฟกันอยู่ไม่มีใครเห็นเราหรอก
flare กันโคตรเยอะเลย ไอ้ปิงเราจะไปไหนกันดีวะ ป่า หรือว่าจะไปดักบ้านล่างเลยบ้านป่า
อืม เออเนี่ยไม่เคยเล่นแถวฟาร์มเลย
เฮ้ยรถดาเซียเออ
เฮ้ยพี่โอดาเซียซ้าย
ไอพี่ได้รถนะทุกคนถอนได้ไหม ถ้าแจมไม่ได้โอ้ยเฮียมีรถข้าง
ถอนได้นะพี่
ออกมาได้
บนอีกเก็บได้วะ
ผมไปเช็คผมขับเช็ครถด้านหน้าแบบได้ปะเผื่อได้เพิ่ม
ไม่มีรถนี่อ่ะโทนี่ซ้ายอ่ะไปเก็บได้ไม่อันตรายด้วย
ไม่ผมมีอยู่แล้วอ่ะผมอยากไปเช็คตรงรถนะเผื่อได้รถสี่
ไม่มึงไปเอาดาเซียดิติ๊กเหลืองอ่ะ
ไหนวะ
ติ๊กเหลืองอ่ะมองดีๆ
เก้าได้ไหมพี่ เก้าได้ไหม
ไกลออกมายังไกลน้องถาม
อยู่สามชั้นอยู่วะ
แป๊บนึงพี่
สวยสวย
อืม ลากได้ปะ
มากันได้ปะ
ไม่เห็น
มันจนมุมอ่ะ
มุมผมอะ ออกมาก็ได้นะพี่
ออกมาก็ได้พี่ถ้าไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะออกมาเลย
มันเอา
เอ้ย
ไฟกันไม่ได้ตีมันอะ ไฟกันอยู่หลังคา
น็อกอีกเนี่ยพี่
เฮ้ยกูว่าต้องเอาว่ะ ปิง คิดว่าไง
มาดิ มาดิ
เอาน็อกสองละ
ไปโกที่ไหนอะ
ตรงไหนบ้างให้
เดินไหนอ่ะ
ผมยิงให้ฟรีๆเลยอยู่
ผมไปตรงไหนอ่ะ
ชนไหนชนไหนชนไหนบอก
ใต้รถใต้รถ
หน่อย
Enemies ahead!
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผม mark ให้
โอเคปิงมาปิง
Marked a location.
โอเค
ผมชี้ขวาไปได้ปะผมขับถนนไปกลางเมืองเลยได้ปะ
ได้ได้ได้
ได้ได้
เอ้ยไปทิมเดี๋ยวบอกทิมตรงนี้ก็ได้
Enemies ahead!
โอเคโอเคเดี๋ยวผมที่พี่บอกเลย บ้านแฝดเหรอ
มันอยู่กลางถนนตอนนี้มันชุบกันอยู่
Marked a location.
ชนจิ๊กซอว์รถได้ป่ะ
โอเคงั้นผมที่ปีกขวาให้ ผมปีกขวาบนให้
ปิงในบ้านปิงในบ้าน
อ่า ล้อมเลย โอเค ผมเดินตามพี่
ในตึกเลย
ข้างนอกตัวนึง
ข้างนอกก็มี
ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะตัวเดียว
ผมเห็นแล้วหลังรถ
กินก่อนได้ป่ะ
วิ่งกลับไปเต็มเลย
เนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ย
อืมพี่เสียชั้นสองให้
ไม่ต้องผมขึ้นบ้านนี้ให้ใจเย็นผมขึ้นบ้านนี้ให้
เฮ้ยมันมีคนอยู่ตึกกับเรานะเว้ย
ใช่
อ้อมซ้ายมาตัวนึง
เออเออตรงโทนี่เห็นมั้งปะ
ไม่เห็นพี่หลังรถ
ใต้ตีนพี่เลยใต้ตีนพี่เลยเฮ้ยมันยิงกูได้ไงอ่ะ
แล้ว
อยู่ใต้ตีนเลยนะ
อ๋อ
Watch out!
อ๋อไอ้เหี้ยมันไต่ขอบ
เอ้า
ใจเย็นปิงมา
ไต่ขอบไต่ขอบอยู่ขอบชั้นสอง ชั้นหนึ่งตรงโทนี่ตามโทนี่หน่อย สวยเหลือข้างนอกคางโทนี่คางโทนี่ จบ
หมดหมด
ไอ้เหี้ยกูโดน
โหพี่โอโทษเลยว่ะพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรความจริงน่าเดินคู่พี่คนหนึ่งนะเว้ยถ้าเราจะเคลียร์ตึกอะ
ผมไม่รู้จริงๆอืมโทษเลยพี่โทษเลยโทษเลยอันนี้พลาดผมเอง
ไม่เป็นไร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 
เออ
ช่างมัน reset เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ ฟังนะเว้ยคือเวนะยังไปหลุมได้อยู่นะ
ถ้าโดนฝั่ง
กูว่ามึงเข้าลึกไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่ดีแล้วอ่ะ
ไปหลุมก่อนใช่ไหม
ใช่ไปหลุมก่อนได้ปิง
โอเคไปเช็คก่อนนะผมไปเช็คให้ CS ลงนี่ใช่ปะ CS น่าอยู่บ้านอ่ะบ้านเนี้ยพี่โอ
เซลงไหน
บ้านติ๊กฟ้ามันชอบมันเล่นบ้านติ๊กฟ้าไปมาทีไรเจอทุกที
พี่โอศพพี่อยู่ไหนวะพี่โดนตรงไหนวะพี่จำได้
ศพพี่อยู่ชั้นสองศพพี่อยู่ชั้นสอง
ชั้นสอง มีคูณแปดอะไปเอาดิ
ไวหน่อยนะเว้ย speed เกมหน่อยต้องไปกราฟโคแล้ว ห้องซ้ายตอนนี้ นั่นแหละห้องเมื่อกี้มึงจะหันหน้ากลับไหม เนี่ยมันปีนขอบหน้าต่างกูมาเนี่ยโทนี่งงปะ ไม่
เอาพี่เลยปะ
อ๋อมันปีนมาฝั่งมันนี่ใช่ปะ
มันอยู่ขอบหน้าต่างมันอยู่ขอบตึกไอ้เหี้ย
มันมีรถอีกปะ
มีพี่
ใช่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 มันอยู่ฝั่งหน้าต่างมันก็มันปีนมาฝั่งมันไงพี่
ตรงนี้ของพวกมันไง
ไวหน่อยโทนี่
ผมมีรถอยู่ผมคันนึง รถได้ต้องมาอยู่
ปิงไกลไปนะ
ได้อยู่
กักได้กักก่อนนะ หลุมเล่นได้ปะ
เวลามันเห็นมันมาร์คเห็นรถแต่ก่อน เฮ้ยนั่นรถเหรอวะพี่
ไม่แน่ใจว่ะมันก็แปลกๆอยู่นะไอ้สัตว์
คือ หาอะไรเงี้ย เจอก็ชนดิกลัวเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs> กูว่าไปเซตป่าก่อนได้ว่ะ มองป่าดิ
ไม่เห็นมียังเลย
ไปชนเหลืองก่อนได้นะทุกคน
เดี๋ยวผมที่ขวาให้พี่กาย
คุยกันเยอะๆฟังนะเว้ยทีมซ้ายคนหนึ่งโทนี่ทีมขวาลึก
เคลียร์ เคลียร์ซ้าย
ขวาไม่ต้องลึกมากนะลึกพอดีนะ ลึกให้ครบได้
โอเค
กักกลางไว้อะ ขึ้นโครบยังขึ้นโครบขับเช็คเลย โทนี่คุยหน่อย
ต้องเดินให้ถึงหน้าเนินก่อน ต้องเดินให้ถึงหน้าเนินก่อนตอนนี้ยังไม่ถึง
โทนี่หลุดเหรอ
เลี้ยวขวาได้พี่อยาก
มาแล้วฮัลโหล
มึง
ขับขวาได้นะ
กาย
เดี๋ยวกูขับขวาให้
โอเคโอเค
เอ้าไอ้โทนี่อยู่ไหนอะทำไมกูเห็นมันอยู่ยาร์ดวะ
เออ พี่กาย
ไม่มีเพื่อน
เอ้า
โอเคโอเค คนนี้อยู่นี่แล้วพี่
เจาะรถได้เปล่าเจาะได้เจาะไปเลย
จอดรถ
กักหลุมคนนึงก็ได้นะเว้ยสามคนกันป่าไม่อยู่หรอก
โอเคผม
กักหลุมคนนึง
อันนี้ดูทางไหนกันอะ
รถมาหลังรถมาหลัง
ผมดูทางนี้
รถมาหลังฟังรถมาทางติ๊กเหลือง
โอเคโอเค
ไปดักตรงหลุมได้คนนึงนะเว้ยโทนี่
เฮ้ยผมว่าต้องยิงว่ะ
คนเดียว
เออเขาฉีกขวาเขาฉีกขวาลง
เขาฉีกขวาเข้าหลุมแน่นอนดูทรงละ
เออใช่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 
ไล่เลย
แต่
ปิงเช็คบ้านดูก็ดีนะพี่ว่านะ
เฮ้ยเขาไม่เข้าหลุม
ไปเช็คอยู่พี่
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปล่าง
ไปยาวเลยพี่
เข้าหลุม
Marked a location.
วงสะพานว่ะเพื่อน
เล่นไม่ยากนะ ยึดบ้านได้ยังไงก็ไล่เขาได้
บ้านไม่มีอ่ะ
เนี่ยมึงไปเล่นเขาอ่ะเนี่ย
ผมว่าขยับก่อน
กันสามอ่ะ
ขึ้นเขาดีวะเออขึ้นเขาดีวะ
ขอบวงอ่ะ เนี่ยพยายามตีเขานี้ให้
มาเลยกูตาม
ได้
ได้อะพี่ว่าเล่นสบายแล้ว
โอเค
เล่นตื้นๆก่อนนะ อย่าประมาทบ้านนะ
ได้ได้พี่ เขาไหนเขาหน้าผมเหรอ
เขาติ๊กเหลืองเขาติ๊กเหลือง
ได้พี่
เดี๋ยววนหา ที่เล่นอ่ะ ไอ้ตรงนี้มีหิน
เดี๋ยวรอเกี่ยวมันนะไอ้ตีข้างล่างเราใต้ตีนเราเนี่ย
เล่นได้อยู่ตรงนี้มีหิน
ค่อยๆเซตค่อยๆเซตระวังนอนเนียนนะ เซตรถได้
รถมาจอดตรงกูได้นะเว้ย
ไปรอบบ้าน
โทนี่ขับรถเซตเลยขับรถเซตไปข้างหน้าหน่อยไปให้ถึงติ๊กเหลืองอ่ะ
ขับรถเช็คดิขับรถเช็คดิ
ไปให้ถึงหน้าผามึงเข้าใจคำว่าติ๊กเหลืองใช่ป่ะ
เราจะไปติ๊กเดือกใช่ไหม
ใช่เราจะไปติ๊กเหลืองเราต้องมองทางเข้า
ได้
เราจะไม่ดักรถแล้วตรงเนี้ย ห้อยเห็ดคนหนึ่งก็ได้ ห้อยเห็ดอ่ะ ไปให้ถึงดิโทนี่ไปก็ไปให้ถึงเว้ยติ๊กเหลืองอ่ะ เนินซ้ายเล่นได้เนี่ยเออแล้วส่องเอา
ไม่มีนะ
เปิด vision เลย
ไปบ้านมีคน
Watch out!
เออ
เมื่อกี้วิ่งโล่งๆตัวหนึ่ง
buggy หลังไอ้โท นี่
Marked a location.
เปิดมากี้
ถ้าจอดโทนี่เฮ้ยลากได้นะ ไปลายถนนไปลายถนนไปหลุมแจมไปหลุมแจมไปหลุมแจมเซนเตอร์ ไปอีกคันหนึ่งโทนี่
บ้านเห็น บ้านเห็นตัวเดียววะ
มี buggy อะไร
มองทางรถก่อนโทนี่มองทางรถที่มันไปก่อนไปไหน
ขึ้นอย่างนี้ไปเลยอ่ะ มอเตอร์ไซค์คันแรกก็ไปอย่างนี้
บางจ๋าโดน ตัดรถได้เปล่า ตัดรถไปเล่นง่ายแล้ว
ตัดได้ผมตัดได้
โทนี่มันตัดได้อะตรงมืออะ
ได้ผมจะ จัด
อุ้ยไอ้เชี่ยยิงไหนวะอ๋อบ้านไอ้สัตว์
ช่วยไปปิงได้ปะขวา
ทุบได้นะ มันเหมือนตัวเศษว่ะพี่ มันเหมือนตัวเศษอารมณ์เหมือนตัวเศษเลย
ไม่เสร็จไอ้เหี้ยมีเนียนห้องน้ำไม่เสร็จ
ไม่เสร็จไม่เสร็จ
โอเคเออว่ะเฮ้ยมาชนกูละ
ได้
เอ้ยโทนี่อย่าทิ้ง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โทนี่อย่าทิ้ง รอเอาตัวขึ้นมา
มันมีหน้า มันมีหน้าพี่ตัวหนึ่ง
เนี่ยตรงนี้มันเน็ตพี่มันเน็ตพี่นะ
พี่ ผมจอดรถผมต้องเปลี่ยนรถแล้ว
มันเน็ตพี่นะพี่หันเอ้ยพี่กาย
เออ
ปิดได้โทนี่ สวย
สามอ่ะ
สวยสวย เหลือตัวเดียวตรงเนี้ย
ให้ผมปิดไหน
ปิดหลังปิดหลังปิดหลังซ้ายดิ
มันอยู่ตรงบ้านตัวนึง
ซ้ายที่ไปตรงบ้านอยู่ครับพี่
มันจะซ้ำกูไม่ได้เลย มันอยู่บ้านตัวเอ้ยมันอยู่บ้านสองตัว
เน็ตได้เน็ตได้
มันแตะมุมนี้เลยแตะมุมขวาเลย มันแตะมุมขวาเลย
โอเค
ตรงเนี้ย
เห็นไหม
ตรงนี้เลย
หลังคามี
สวยเขาบอกว่า
ใช่ใช่
โหต้องขอโทษว่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรมันคุ้มแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เฮ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว
เอาหน้าเนินก่อน
มันกำลังวิ่งมาแล้วหลังคาตัวหนึ่งวิ่งมาเชื่อมตัวหลังคาตัวหนึ่ง
เฮ้ยหน้าเนินมี
ยิงตัวเชื่อมได้ปะยิงตัวเชื่อมได้ปะยิงตัวเชื่อมได้ปะ
กินตัวเชื่อมได้นะคุยกันเยอะ
เอ้ยอย่าเพิ่งมันมีตรงสโมกเราตัวหนึ่ง
ได้ได้
ใช่ใช่มันจะมีสโมองล่างตัวหนึ่งเว้ย
ถอยไปแล้วถอยไปแล้ว
สวย
น้องน้องสวยสวยสวยตอนนี้ มึงเน็ต
น้องกำเน็ตอยู่
เสร็จมึงถือปืนรอบ้าน
หัวติดติดหัว เออกูรอบ้านอยู่ชั้นหนึ่ง
มันจะหนีมันจะหนี
บ้าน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 อยู่บ้าน
บ้านน็อกบ้านน็อกเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สวย เดินต่อเดินต่อเดินต่อ
เหลือหน้าพี่
จบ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 
หมดหมด
สวย
ฟังนะเว้ยบ้านยังเล่นได้อยู่นะเว้ย บ้านยังเล่นได้อยู่เก็บรถดีๆเก็บของดีๆ
รถสวยยังผมกลัวจะ
ก็เปลี่ยนรถคันอื่นดิ
ยางหน้าหาก่อน
เอารถกูไปก็ได้นะเว้ย
เออ
เก็บย้ายเยอะนะวงเนี้ย
ไอ้เหี้ยโทษเลยว่ะทุกคน
อะไรไม่เป็นไร จอดหน้าเลยแล้วเอาบังกี้มาบังล้อเลย
พี่ดีอยู่
บ้านไก่บ้านนี้มี บ้านติ๊กเหลืองมี หลังเราขาดแล้วนะเพราะว่าตี้นั้นอะตี้มาจากยานนะตี้เนี้ย
อายุรู้กันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตี้จุดข้าวโพดอะ
เอ้ยผมว่าเข้าเลยป่ะเข้าวงเลยป่ะ หาเข้าวงเลยป่ะพี่
ถ้าเข้าก็ต้องตีฉลามอะ
แล้วก็ว่ายน้ำอ่ะนะ
อืม
โห
ไม่อยู่ฉลามไปเลย
จะทะลุ
พี่ถ้าอ้อมอ้อมอ้อมนี่
เว้ย
work ป่ะพี่ แต่ต้องไปตอนเนี้ยเอาป่ะ
เออใช่
ผมพี่ว่าไง
อ่ะลอง
โอเคผมมีมอไซค์นะผมไปมอไซค์
ไปตอนนี้เลยเหรอ
ลองให้เขานะลองดู ปิงกำหนดวงให้หน่อยเข้าไปแล้วเจอไงเข้าไหนดี
ต้องไปแล้วเหรอต้องว่ายน้ำเหรอพี่น่าจะเข้าทางฉลาม ไม่ก็แบบล็อก
ไม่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 พี่กายจะเข้าส้มเว้ย
แล้วรอเข้าสะพาน
work ป่ะ
work
เข้าส้มเหรอ
แต่ต้องทำ timing ให้ดีทันอยู่ตอนนี้ทัน
work ทันนะ ทันทัน
ผมเลยรีบออกเลยอ่ะ
ทันอยู่
เข้าไปเขามี
อุ้ย
อ้าว
ชุบได้ ล้มใช่ไหมมอไซค์ล้มปะ
ไอ้เหี้ยรั่วเลยใช่ใช่
เข้าห้องน้ำได้ปะ
ได้ได้ได้
เปิดประตู
เฮ้ยมีรถมา
ชนเหรอ
ทิมมันทิม
ไม่ชน
ไม่ทิม
โอ้ยเหี้ยอย่างเหี้ย
ไม่ชน
ยืนว่าทิมไอ้สัตว์ตะกี้มึงว่าจะทิม
เฮ้ยแสดงว่าไปลายเดียวกับเราเลย
เฮ้ย
อืม
ใช่ใช่
เราไปตักน้ำมาดีกว่าผมว่า
เออใช่ไม่งั้นไปไม่ได้ละ
ผ่าน้ำมันรอตกปลามึงแน่ไอสัตว์เพราะว่ายังไงนี่ก็ต้องเข้าเว้ย
ไม่
กูว่าไอเดียส้มเป็นไอเดียที่ดีนะเว้ย
ไอไอ
ว่าไงเป็น
ไม่มึงขับตามมันไปดิไอ้เหี้ย
หรือว่ารอ
เออ
มึง get ป่ะให้มันไปรับตีนมันก่อนอ่ะมึงจะได้รู้เว้ย
เออใช้ผลประโยชน์กับเขา
ได้กูเติมน้ำมันรถแป๊บ
ปั๊มน้ำให้เต็มไปเลยปั๊มน้ำให้เต็มไปเลย
เออ
เนี่ยขับไปคันเดียวกันเลยแล้วสลับปั๊มยา
ไอ้โทนี่มึงขับดิเออไอ้โทนี่ขับดิโทนี่มึงขับดิย้ายพี่อาจปั๊มน้ำดิ
แป๊บนึงกินน้ำอยู่กินน้ำอยู่
เอ้ยให้พี่กายปั๊มน้ำดิ
ไกลไปไกล
พี่กายเติมเต็มยังอ่ะ
พี่กายปั๊มน้ำเต็มยังพี่ให้โทนี่ขับก็ได้นะ
เต็มเต็มเต็มแล้วเต็มแล้ว
โอเคโอเค
เข้าไปเข้าข้างหลังอ่ะกูว่าเข้าได้เว้ยแต่เข้าตรงเนี้ยแม่งเยอะแน่
ผมว่ารอไปตอนกินหมอกปะ
เนี่ยไปเออไปอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะพี่ว่า ไปกับวงอ่ะ
ไปดูเชิงอ่ะ
วงยังไม่แรงมากเลยไปได้อยู่
อืมไปกับวงก่อนก็ได้นะพี่ว่า
เออ เหลือพี่กาย control รถแล้วอะ
อืมใช่ แต่พี่จะช่วยนับวีให้ซิกโดน
โอ้ขวายังไฟกันอยู่เลย
เอ้ยมีคนนอกวงเออดีนะตัดมาทางนี้
ปล่อยเขาดิ ดี
ไอ้เหี้ยข้างหน้าก็มี
ไปเลยไปเลย
ไปเลยพี่ไม่ต้องสนใจพี่
ได้ปะวะพี่
ไปเลยเชื่อใจทำได้เว้ย
ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้มันลงก่อนลงก่อน โอ้โหไม่ได้ว่ะพี่
อืม
หน้าวัดใจไปเลยไหนๆก็คิดแล้ว แบบผ่าไปเลยอ่ะ
ดักเต็มเลยเฮีย
อืมแม่งดัก หาย